สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแยกกอบอนสีพญาเศวตนะคะ นี่ใบขาวสวยงาม กอใหญ่แล้วเราก็จะต้องมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็มี วันนี้ใช้กระถางสามนิ้วนะคะ กระถางพลาสติก แล้วก็วัสดุปลูกก็จะมีกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้ ปุ๋ยหมักใบไม้กับมูลวัวนะคะ แล้วก็ดิน เริ่มต้นเลย เราก็ต้องผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ก็เราจะเตรียมดินที่มีความโปร่งนะคะสำหรับปลูกบอนสี อันนี้คือบอนสีที่เป็นกอแล้วนะคะ สามารถแยกหน่อได้ ก็หาอะไรสักอย่างหนึ่งมางัดมันออกมา ว่า กระถางดินเผามันชอบติด อ่า แล้วก็พยายามแงะออกมาเบาๆหรือเปล่า อ่า แล้วก็จะได้ออกมาแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูรากก็สมบูรณ์ดีนะคะ เราก็ค่อยๆแยกนะคะ หน่อออกจากกอเลย ใครจะใช้มีดช่วยก็ได้นะคะ อันนี้มันโตแล้วมันก็เลยแงะออกง่าย อ่า ต้นแรกนะคะ ก็ต้นที่สอง ติดกับกอแม่อยู่นะคะ ก็ดึงออกมา ก็ได้ต้นสองหน่อ อันนี้เล็กอยู่ จะแงะออกไปเพาะก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะให้อยู่กับหัวแม่ไป หัวก็ใหญ่อยู่ เพราะว่าน่าจะปลูกมาประมาณหกเดือนได้แล้วค่ะ ทีแล้วก็จัดการปลูกต้นแม่ก่อน เอาดินรองก้นกระถางนะคะ ให้สูงพอประมาณที่เราจะตั้งต้นไม้ลงไปได้ แล้วก็วางต้นไม้ตรงกลางนะคะ เราก็เอาดินกลบให้เรียบร้อยค่ะ กลบอย่าให้รากโผล่นะคะ อ่า แล้วก็เอามือกดเบาๆ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันก็จะ มันก็จะพอดีอะค่ะ อ่า แล้วก็ปลูกต้นแม่เรียบร้อย จะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อ่า ต่อมาเราก็จะปลูกต้นลูก เหมือนเดิม เอาดินใส่ก้นกระถางค่ะ ให้สูง พอประมาณกะให้มันวางต้นไม้ลงไปพอดี ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะ วางต้นไม้แผ่รากให้ดีค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ ค่อยๆทำให้ กลบให้อย่าให้รากโผล่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งกระถาง ก็ทำอีกต้นหนึ่ง ดินที่ใช้ปลูกบอนสีนะคะ เน้นเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ เพื่อที่รากจะได้ชอนไชดีๆ อ่า ทำเหมือนเดิมค่ะ วางต้นไม้ให้สมดุล แล้วก็เอาดินกลบหน้ากระถางค่ะ อ่า เสร็จแล้วทั้งสองกระถาง อันนี้ก็คือต้นทั้งหมดที่เราปลูกวันนี้นะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ อาจจะผสมน้ำยาเร่งราก หรือว่าวิตามิน บี สำหรับบำรุงก็ได้ แต่นี้ก็คือน้ำเปล่าธรรมดา รดไปให้ชุ่มค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปพักไว้ในร่มก่อนนะคะ สักหนึ่งอาทิตย์ แล้วค่อยเอาไปไว้ที่มีแดดนะคะ